พลิกคาด ข่าวใหญ่สะเทือนวงการฟุตบอลอาเซียน เมื่อสื่อดังหลายสำนักรายงานตรงกันว่า อากิระ นิชิโนะ อดีตกุนซือทีมชาติไทยกลายเป็นตัวเต็งอันดับหนึ่งที่จะเข้ารับตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติอินโดนีเซียคนใหม่ หลังจากสมาคมฟุตบอลอินโดนีเซีย พี เอส เอส ไอ ประกาศแยกทางกับกุนซือคนเก่าอย่างชิน แตยองซึ่งสร้างความตกตะลึงให้แฟนบอลทั้งในและนอกประเทศทันที เพราะชื่อของนิชิโนะนั้นยังเป็นที่จดจำของแฟนบอลไทยในฐานะผู้วางรากฐานระบบฟุตบอลยุคใหม่ให้กับทีมชาติไทยในช่วงปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด และแม้จะมีทั้งเสียงชื่นชมและเสียงวิจารณ์ในตอนนั้น แต่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเขาคือหนึ่งในกุนซือต่างชาติที่เข้าใจฟุตบอลอาเซียนมากที่สุดคนหนึ่งในรอบทศวรรษ หลังข่าวดังกล่าวแพร่กระจายออกไป โลกโซเชียลในอาเซียนแทบลุกเป็นไฟ โดยเฉพาะในหมู่แฟนบอลเวียดนามที่แสดงความวิตกกังวลอย่างเห็นได้ชัด เพราะหากอินโดนีเซียได้ตัวนิชิโนะจริง พวกเขาจะได้กุนซือที่มีประสบการณ์สูงและเคยวิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนของฟุตบอลอาเซียนมาแล้วทุกทีม ไม่เว้นแม้แต่เวียดนามเองแถมยังเข้าใจแท็กติกและรูปแบบการเล่นของทีมชาติไทยอย่างทะลุปรุโปร่งอีกด้วย ความเคลื่อนไหวนี้จึงทำให้แฟนบอลเวียดนามเริ่มพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า หากบอลไทยได้เจอกับอินโดนีเซียภายใต้นิชิโนะในซีเกมครั้งหน้า งานนี้อาจเป็นฝันร้ายของพวกเขาก็เป็นได้ ในมุมมองของแฟนบอลไทยหลายคนก็รู้สึกเสียดายไม่ได้ เพราะนิชิโนะเป็นโค้ชที่มีแนวคิดชัดเจนในเรื่องการสร้างทีมระยะยาว เน้นวินัยและการพัฒนาแท็กติกจากรากฐานเยาวชน เขาเคยผลักดันนักเตะรุ่นใหม่อย่างสุภชัย ใจเด็ด สุภโชคสารชาติ เอกนิษฐ์ปัญญา และศิวกรจักขุประสาทให้กลายเป็นแกนหลักของทีมชาติชุดใหญ่ ซึ่งแนวทางนั้นเริ่มส่งผลให้เห็นในยุคปัจจุบันที่นักเตะเหล่านี้เติบโตและกลายเป็นกำลังหลักของทีมชาติไทยในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆหลายรายการ กระนั้นในตอนที่เขาถูกปลดจากตำแหน่งหลังจากพาทีมชาติไทยต่อกรอบคัดเลือกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ก็มีเสียงวิจารณ์จากหลายฝ่ายว่าเขาอาจไม่เข้าใจธรรมชาติของนักเตะไทยมากพอ แต่เมื่อเวลาผ่านไปหลายคนกลับมองเห็นว่าแนวทางของนิชิโนะนั้นถูกต้อง เพียงแต่เวลานั้นสมาคมและทีมชาติไทยอาจยังไม่พร้อมจะเดินตามแผนระยะยาวที่เขาวางไว้ทั้งหมด การกลับมาของนิชิโนะในฐานะคู่แข่งของไทยจึงกลายเป็นเรื่องที่น่าสนใจอย่างมาก เพราะนี่อาจเป็นการเจอกันระหว่าง ลูกศิษย์กับอาจารย์ ในสนามแข่งขันซีเกมที่เต็มไปด้วยแรงกดดันและศักดิ์ศรีของชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคที่ฟุตบอลอาเซียนกำลังแข่งขันกันดูเดือดไม่แพ้ระดับเอเชีย หลายสื่อของอินโดนีเซียรายงานว่า พี เอส เอส ไอ ต้องการกุนซือที่มีประสบการณ์ระดับเอเชียและเข้าใจฟุตบอลอาเซียนอย่างถ่องแท้ หลังจากที่พวกเขาพยายามยกระดับลีกภายในประเทศให้ทัดเทียมกับลีกชั้นนำของภูมิภาค ไม่ว่าจะเป็นการเปิดรับนักเตะต่างชาติจำนวนมาก การปรับปรุงสนามแข่งขันรวมถึงการใช้เทคโนโลยี วี เอ อาร์ ในทุกแมตช์เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับความสำเร็จในระดับทีมชาติ ซึ่งนิชิโนะถือว่าตอบโจทย์ทุกอย่าง ทั้งความรู้ความเข้าใจและประสบการณ์จากทั้งญี่ปุ่นและไทย ในอีกด้านหนึ่งสื่อเวียดนามอย่าง VnExpress และ The Thao สองร้อยสี่สิบเจ็ด ได้วิเคราะห์ว่าหากอินโดนีเซียได้ตัวนิชิโนะจริง ทีมของพวกเขาจะมีแนวโน้มใช้ระบบการเล่นแบบ โครงสร้างญี่ปุ่นผสมสไตล์ไทย ซึ่งอาจหมายถึงฟุตบอลที่มีความเป็นระบบระเบียบสูง ใช้การเคลื่อนที่และการจ่ายบอลเร็วเป็นหลัก แต่แฝงด้วยความคล่องตัวและเทคนิคการเล่นเฉพาะตัวแบบไทย ทำให้ทีมอื่นในอาเซียนจะต้องเจอกับงานยากขึ้นอย่างแน่นอน โดยเฉพาะเวียดนามที่ต้องการป้องกันแชมป์ซีเกมในครั้งต่อไป สิ่งที่ทำให้แฟนบอลเวียดนามเริ่มรู้สึกหวั่นคือ นิชิโนะเคยเอาชนะทีมชาติของพวกเขาได้ในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีเมื่อครั้งคุมทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม เขาเคยเผยว่า เวียดนามคือทีมที่มีระเบียบมาก แต่ยังมีช่องว่างในเกมรับหากเจอการเคลื่อนที่เร็วและการเล่นในพื้นที่แคบ คำพูดนี้กลับมาเป็นไวรัลอีกครั้งหลังข่าวการคุมทีมอินโดนีเซีย แพร่สะพัดแฟนบอลเวียดนามจำนวนมากต่างเข้าไปคอมเมนต์ในเพจของ พี เอส เอส ไอ ว่า อย่าลืมว่าโค้ชคนนี้รู้จุดอ่อนของพวกเรา และเราคงต้องเตรียมแผนใหม่หากเขาคุมอินโดจริง ทางด้านแฟนบอลอินโดนีเซียกลับต้อนรับข่าวนี้อย่างยินดี พวกเขาเชื่อว่านิชิโนะจะช่วยยกระดับทีมชาติให้ก้าวสู่ความสำเร็จระดับเอเชียได้ เพราะในยุคที่เขาคุมทีมชาติไทย เขาสามารถพาทีมต่อกรกับทีมอย่างญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ได้อย่างไม่เป็นรองมากนัก แถมยังมีระบบการฝึกซ้อมที่เข้มงวดและให้ความสำคัญกับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่ฟุตบอลอินโดนีเซีย ขาดอยู่ในตอนนี้ ขณะเดียวกันสื่อญี่ปุ่นเองก็รายงานว่า นิชิโนะมีความสนใจในการกลับมาทำงานในอาเซียนจริง เพราะเขายังรู้สึกผูกพันกับฟุตบอลไทยและภูมิภาคนี้มาก เขาเคยให้สัมภาษณ์ว่า ฟุตบอลอาเซียนมีเสน่ห์และศักยภาพสูง เพียงแต่ต้องการการจัดการที่มีระบบและระเบียบวินัยแบบญี่ปุ่นเข้าไปเสริม คำพูดนี้สะท้อนให้เห็นถึงแนวทางของเขาที่เน้นสร้างวัฒนธรรมฟุตบอลในระยะยาวมากกว่าผลลัพธ์ในระยะสั้น ในมุมมองของนักวิเคราะห์ฟุตบอลไทยหลายคน ต่างมองว่าหากนิชิโนะได้คุมอินโดนีเซีย จริงจะเป็นบททดสอบสำคัญของฟุตบอลไทย เพราะนั่นหมายความว่าเราจะได้เห็นระบบการเล่นที่เคยอยู่ในทีมชาติไทย กลับมาปรากฏในคู่แข่งโดยตรงและอาจจะถูกพัฒนาให้ดีกว่าเดิมด้วยซ้ำ หากเขาได้รับการสนับสนุนจากสมาคมอินโดนีเซียอย่างเต็มที่ ในแง่ของแท็กติกนิชิโนะขึ้นชื่อในเรื่องการเน้นเกมเพรสซิ่งเร็ว การยืนตำแหน่งอย่างมีระเบียบและการใช้ปีกที่สามารถสลับตำแหน่งได้อย่างอิสระ เขายังให้ความสำคัญกับการสร้างจิตวิทยานักเตะ โดยเชื่อว่าความมั่นใจในตัวเองคือหัวใจของฟุตบอลที่ประสบความสำเร็จ ซึ่งลักษณะนี้เหมาะกับนักเตะอินโดนีเซียที่มีพละกำลังและความเร็วสูงแต่ยังขาดความเข้าใจในระบบทีมแบบญี่ปุ่น การรวมทั้งสองจุดแข็งเข้าด้วยกันอาจทำให้อินโดนีเซียกลายเป็นทีมที่น่ากลัวที่สุดในอาเซียน เวียดนามเองที่เคยมีความมั่นใจสูงหลังยุคปาร์คฮังซอเริ่มรู้สึกถึงแรงกดดันอีกครั้ง พวกเขากำลังพยายามปรับทีมใหม่ภายใต้โค้ชท้องถิ่นแต่ยังไม่สามารถรักษาระดับการเล่นที่คงเส้นคงวาได้ ขณะที่ทีมชาติไทยภายใต้โค้ชมาโน โพกิ้งยังคงเดินหน้าอย่างมั่นคงในแผนพัฒนาเยาวชนและโครงสร้างลีก ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้ศึกซีเกมครั้งต่อไปถูกจับตามองอย่างมาก เพราะอาจเป็นสมรภูมิแห่งศักดิ์ศรีของสามชาติยักษ์ใหญ่อาเซียน ไทย เวียดนาม และอินโดนีเซีย แฟนบอลไทยจำนวนไม่น้อยมองว่านี่คือเรื่องดี เพราะจะทำให้การแข่งขันในภูมิภาคเข้มข้นขึ้นและผลักดันให้ฟุตบอลไทยไม่หยุดพัฒนา หลายคนเชื่อว่าหากได้เจอกับนิชิโนะอีกครั้งมันจะเป็นเหมือนการวัดผลว่าฟุตบอลไทยในวันนี้ก้าวไปไกลลบว่าที่เขาสร้างไว้เมื่อหลายปีก่อนหรือไม่ สื่อญี่ปุ่นบางสำนักยังวิเคราะห์ต่อไปอีกว่า หากนิชิโนะสามารถพาอินโดนีเซียคว้าแชมป์ซีเกมหรือเอเชียนคัพได้สำเร็จ จะกลายเป็นโค้ชต่างชาติคนแรกที่คว้าแชมป์ระดับชาติในสองประเทศอาเซียน ซึ่งจะทำให้ชื่อของเขากลายเป็นตำนานในภูมิภาคนี้ทันที ไม่ต่างจากปาร์คฮังซอที่กลายเป็นฮีโร่ของเวียดนาม อย่างไรก็ตามยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการจากทั้งฝั่งอินโดนีเซียหรือจากตัวนิชิโนะเอง แต่มีรายงานจากกวงในว่าเขาได้รับข้อเสนอเป็นสัญญาระยะเวลา สาม ปีพร้อมค่าเหนื่อยสูงถึง หนึ่งจุดสอง ล้านดอลลาร์ต่อปี ซึ่งถือว่าสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ของทีมชาติอินโดนีเซียเลยทีเดียว ในขณะที่แฟนบอลเวียดนามต่างออกมาโพสต์แสดงความกังวล เช่น อินโดจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป หรือซีเกมครั้งหน้าไทยกับอินโดจะเข้าชิงแน่ๆ ด้านแฟนบอลไทยกลับคอมเมนต์เชิงท้าทายว่า อยากเจออาจารย์นิชิโนะอีกครั้ง และถึงจะย้ายไปคุมทีมไหนแต่เรายังเคารพเสมอ บางคนถึงขั้นโพสต์ภาพเก่าตอนเขาคุมทีมชาติไทยพร้อมข้อความว่า อดีตคือครูอนาคตคือศัตรูในสนาม สถานการณ์ในตอนนี้ทำให้วงการฟุตบอลอาเซียนเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและคาดเดาไม่ได้ เพราะหากดีลนี้เกิดขึ้นจริงมันจะเปลี่ยนโฉมหน้าขององค์การแข่งขันในระดับภูมิภาคไปโดยสิ้นเชิง ซีเกมครั้งต่อไปจะไม่ใช่แค่การแข่งขันเพื่อเหรียญทองอีกต่อไป แต่จะกลายเป็นศึกแห่งกลยุทธ์ของสามชาติที่ต่างต้องการพิสูจน์ตัวเองว่าใครคือตัวจริงแห่งอาเซียน และไม่แน่ว่าบางที พรหมลิขิตของฟุตบอล อาจนำพาให้อากิระ นิชิโนะได้กลับมาเหยียบสนามในฐานะคู่แข่งของไทยอีกครั้ง พร้อมกับทีมอินโดนีเซียที่แข็งแกร่งกว่าเดิม ขณะที่แฟนบอลทั่วภูมิภาคต่างรอคอยการปะทะนั้นด้วยหัวใจที่เต้นแรง นี่คือเรื่องราวที่กำลังถูกพูดถึงมากที่สุดในเวลานี้ในวงการฟุตบอลอาเซียน เรื่องราวของชายชาวญี่ปุ่นผู้เคยถูกเข้าใจผิด แต่กลับได้รับการยอมรับในภายหลัง และอาจกลับมาอีกครั้งในฐานะผู้ท้าชิงที่พร้อมจะสร้างตำนานบทใหม่ในดินแดนแห่งฟุตบอลอาเซียน หากนิชิโนะตัดสินใจตอบรับข้อเสนอจากอินโดนีเซียจริงๆ นี่จะเป็นการเริ่มต้นบทใหม่ของเขาและของฟุตบอลภูมิภาคนี้ เพราะทุกสายตาจะจับจ้องไปที่คำถามเดียวกัน อินโดนีเซียภายใต้นิชิโนะจะเป็นทีมที่ทุกคนต้องกลัวเหมือนอย่างที่เวียดนามกำลังรู้สึกอยู่ตอนนี้หรือไม่ และฟุตบอลไทยจะตอบสนองอย่างไรเมื่ออดีตกุนซือผู้นี้กลายเป็นศัตรูในสนามแข่งขันที่เราคุ้นเคย คำตอบอาจต้องรอจนถึงวันนั้น วันที่เสียงนกหวีดเริ่มเกมซีเกมดังขึ้น และพรหมลิขิตของฟุตบอลจะเป็นผู้ตัดสินว่าใครคือของจริงในอาเซียนยุคใหม่